แข็งอยู่บ่ โอ้โธ่เนาะ กุบกะคักอยู่ดอกนี่ โอ้ใครดอกไม่เนาะภาพผลสิบ่ตกดอกจากเสาขึ้นมาไปได้ประมาณจักเม็ด
90
90บ่
พอดีเอาอย่างเดียวนะ
นี่นะ
อยู่ครับ พอดีเม็ด
หน้าเม็ดพอดีเนาะแต่ช่างคนละทีมงานกับบ่กับเป็นห้องน้ำ
แม่น
เพราะว่า เป็นหยังบ่เสียงจึงถามพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่เสียงบ่ได้ฮู้ได้ว่าห้องน้ำนี่ เพราะว่าพี่น้องถามมาหลายนึงว่าเป็นทีมงานเดียวกันนะเพิ่นย้าน
บ่ คนละคนอ้าย
คนละคนเนาะ เอาบัดนี้เนาะเปิดกล้องมา พบพ่อกับทีมงาน พันโทพี่น้องเอ้ยบัดนี้พี่น้องเนาะอยู่บ้านนะแพกไปเลยพี่น้องเนาะเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะ พบเจอกันพี่น้องเนาะ สายๆนี่จักหน้อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาแต่ส่งทางสองสาวเพิ่นเนาะทางลูกไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยบ่เสียงกันมุ่งหน้าขึ้นมาพี่เลยมื้อนี้พี่น้องเนาะถือว่าไกลได้พี่น้องเอ้ยประมาณ60หรือ70ลักพุ่นแหละพี่น้องเนาะจากเซโนมาบ้านนาแพกขึ้นมาทางลุงหินพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเนาะ มาเบิ่งน้ำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยผู้ทั้งสร้างเพิ่นกำลังเริ่มตีแบบตี โครงห้างโยพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปพูดไปคุยน้ำกันเนาะบ่เช่นกะ ในนามสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะก็จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดพี่น้องเนาะ หน่อยเอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนาะนี่แหละพี่น้อง ป้าโจ้เนาะ ตีแบบที่ยังเรียบร้อยแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ฟ้าฝนอากาศช่วงสิเป็นใจอีดอกมื้อนี้เนาะ ช่วงสิบ่อัน ร่วงลงมาดอกมั้งมื้อนี้เนาะ สบายดีเด้อพ่อเด้อ โอ้ย เด้พี่น้องเอ้ยสบายดีปุโต
สบายดี
<laughs>
น้ำหาลูกน้องเช่าเนี่ยมันบ่ธรรมดาเลย
นำหาลูกน้อง
โอ้ย
ว้ายช่างว่าแท้
แต่ว่าว่านี่ หาน้ำกันแต่พืชเลย
<laughs> บ่
ไปก็อยู่หน้าไปหน้ามันแล้ว
อ้าวธรรมดาแด้เนาะเดิมลงให้ลงนาเลย
ตอกรถตอกรถ
นี่แหละเนาะนำกัน4คนเนาะ
โดย
ไอ้มา4คน
มันจังไว้แน่
จังไวจังเร็วแน่เนาะ
นี่แหละ
จับมือ หลายมองหลายบอน โอ้เนาะสิเข้าไปทางไหนบาดนี่เนาะ สายสิญจน์อ้อมหัวเลยนี่
นี่
โธ่ เอานี่แหละก็เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งหมองน้ำข้างในพุ่นแหละพี่น้องเบิ่งน้ำกันคักๆเนาะอันนี้มันมีละหัวบังอาจจะเนื้อที่ความกว้างขวางอาจจะยังบ่เห็นคักปานใด เอาเนาะนี่แหละพี่น้องเข้ามาข้างในแล้วบัดนี้ป๊าโธ่นี่แหละเนาะความกว้างความยาว สำนี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ6 คูณ 9เอาง่ายๆเด้อนี่เนาะข้างๆขวามือนี่ก็สิ เหลือไว้ประมาณป๊า6 5 เมตรปลายอันนี้ก็เนาะ เนาะเข้ามาหาทางครอบครัวเพิ่นก่อนเป็นนี่ใดเด้ โอ้ได้คือทางอ้ายเพิ่นนี่คักอีหลอกนี่ ล่มนี่ มาเอามาก็เอามาผู้เดียวเนาะ บ่คิดว่าทางอันหมู่คู่สิอยากได้นำ ผู้คนกลุ่มๆอยู่นี่เนาะเฮ็ดกินหยังเด้นี่
สินึ่งข้าวไว้ให้เจ้าโดยสบายดี
โดยเอาเนาะ
โดย
เนาะนี่ได้คนน้อยเนาะ สินึ่งข้าวซั่นบ่เนาะ
โดย
ใช้ทางอัน
ไปซื้อของกิน
ไปซื้อแนวกินแนวยากเนาะ
โดย ไปอยู่ซื้ออยู่โรงเรียน
ไปโรงเรียนพุ่นบ่เอาไปรถไผนั่นเนาะ
โดย ยืมรถนี่ยืมรถอ้ายนี่
อ๋อ
ยืมรถสร้าง
ตำรวจสร้างเนาะ
โดย
ไปแต่เฮิงเติบแล้วบ่
เก่ากันแน่
ไปแต่เช้า
ไปแต่เช้า
กับบ่เช้าปานใด
กลางแล้ววะ
เออใช้เล็ก
แบบเพิ่นกับมื้อเช้านี่ก็ไปซื้อไม้แน่เด้ มาอย่างไผเด้
ไม่จังไผ
แม่น
อันมาติดตอกตีแบบนี้บ่เนาะ
โดย
ดู เอาซะบ่เสียงก็มีน้ำไปรบกวนฝากอันให้ทางอันประตูเพิ่นแน่เนาะทีมงานสร้างนั่นแหละ
โดย
เอาไปแจกเพิ่นเลยก็ได้เนาะยันว่า
โดย
มันจัง อันนี้ กินตอนเย็นๆนี่แหละมันจังแซ่บ คนน้อยก็นอน เยอะเลยนี่ ตูบน้อยนี่มั่งได้นี่เนาะ กระเทิบนี่บ่ มั่งบ่อ้าย ชุดนี้ ดื้อๆแล้วเนาะ
ได้มั่งก็น้อยนึง มั่งบ่นะบ่ได้ดอก
บ่ได้มากเลยมันถึงหลังคาเลยบ่ได้หลังคา
หน่อยเดียว
ผู้ดีถูด้วยนึงเนาะพอเนาะ
นี่นะแบบว่าวานนี่แหละ
อ๋อ คันชื่อว่ากับแบบผู้ดีขูดจืดเนาะ <laughs> ใช่ ตกลง
ได้เช้ามันมานี่ดิ
อ๋อลงมุมนี่พอดีเลยเนาะ
เช้ามันอยู่พี่
โอ้ยใครอยู่ซะเนาะ
แบบคาดหมายว่าวานนี่เลยนะบ่ได้เป๊ะเลยนะ
ขูดจืดเนาะ เป็นซ้ำนิดนึง <laughs> <laughs> นี่ก็กำลังเริ่มวัดเนาะสร้างเชือกทางยัง ไอ้ดอกมีห่มนี่ เนาะหมองนั่งหมองชวนเช้าหมองกินข้าวกินน้ำ น้ำในเพิ่นบริการเต็มที่อยู่แล้วพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ ปูน้ำก้อนป๊าด สับสีกินเย็นจ้อยๆ
เอารถต้องตามมารถ หลาย
มองไปทางนั้นก็แล้วแล้วเนาะทางนั้นก็ หัวนะ ว้าว แต่ว่าเราสิข้ามไปไทยไปจักมันนี่บ่ได้ถามเนาะทางห้องมัน ข้ามไปทางเขตหนองนาได้มื้อนี้กับทีมงานนี่ ไปขอนแก่นพุ่นแหละ โอ้คักแท้เนาะ เนาะ
นี่ติดเก่า รัก
เห็นน้ำกัน4คนเนาะอ่ะสี่ แล้วไว้ดอกเนาะ ผู้หนึงผสมปูนผู้หนึงจับเสียนผู้หนึง ฮ้อนผู้หนึงถอกต่างคนต่างเฮ็ดแผนก โอ้ยแป๊บเดียวนี่บ่เกิน3มื้อนี่เบิ่ง
ว่าอยู่ดอก
ฮะกลัวว่าประตู
ว่าอยู่
<laughs> ว่าต้องว่าให้กำลังใจแล้วไว้นี่ก็หาเฮ็ดเวียกไหมเนาะ เฮ็ดหึงมันแล้วว่าเมื่อยว่า โอ้ย บ่คักปานใดผู้ว่า ต้องเฮ็ดแล้วไว้ได้จึงมีกำลังใจ
แต่ว่า5-6 วันนะอย่างช้านะเอาเร่งกันอยู่เดี๋ยวนี้
ประมาณ5-6มื้อเนาะ เนาะก็บ่แน่ได้เนาะเบิ่งก่อนเนาะเบิ่งหน้างานก่อนเนาะ
เบิ่งนี่นะ
ขึ้นอยู่กับเฮาผู้คุมงาน
แดดมันก็แดดเลยเด้ฝนมันก็เช้าตกได้คืนว่าสิตกโอ้ยเช้าซะก่อน
นี่แหละเนาะ ฟ้าฝนก็ชงสิเป็นใจอยู่ดอกเนาะ ชงสิบ่ตกขึ้นบ้างเนาะ
ตกดอกแบบนี้
เฮ็ดปวกกะเฒ่าเปื่อยไปเลย เนาะ เสาหนึ่งสิตกใช่พอ
เด้
ใส่นี่เลยบ่
นั่นๆ นี่
ใส่นี่ก็คล้ายๆ ว่า
แกนี่เลยเลย
เวลานั่นก็เทพื้นถมล่วงเข้าไปนี่เลยเนาะ จ้อนี่พอดีเนาะ แต่ประตูนี่ผิดสูตรเนาะ ประตูห้องน้ำนี่ต้องเปิดเข้าใน
นั่นแหละ
ยันนี่แก้ไม้ตัวนี้นี่ เพราะว่า อ๋อ บานพับเราก็คือติดแนวนี้นี่เนาะ ว่าบานพับต้องเข้าไปในมันจึงตามหลักตามเกณฑ์ เปิดออกมานี่ติดนั่น ยันนี่แก้ไม้ตัวนี้นี่
บ่วิดอยู่
ฮะ
สมมุติคันเฮ็ดผาตัวนี้ก็วิดอยู่ คือชีวิต
เนาะ จังว่ากันดอก คันว่ามันแก้ง่ายอยู่ดอกเนาะ มันเป็นยางเนาะ เสานี่สิอยู่ประมาณนี้ ปึ๊บ นี่ ดึงขึ้นมาพี่น้องเอ้ย หลังคาล่วงลงไปพุ่นเลยเนาะ ประมาณกวมเลย แห่ทรายเนาะ แห่ทรายนี่โอเคพี่น้องเอ้ย พอดีได้อนี่เนาะ อันนี้ทางบ่เตียงทองเฮาซื้อสั่งมาแล้วมันเหลือพี่น้องเอ้ย บ่เชียงก็เลยบ่ได้สั่งมา ก็เลยเอาตัวนี้แหละ เพราะว่างบที่ทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยในครั้งนี้ก็เบิดพอดีเนาะ พอดีเชียงก็ได้แบกไปซื้อดินบล็อกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ดินบล็อกก็เบิดหลายล้านอยู่ ก็เลยเอาพอดีเลยบาดนี้เนาะ บรรจงพอดีเลย แห่กับทรายยัง ตอนที่แรกก็คิดว่าสิบ่ได้ตั้งเสาที่คานได้นี่กัน เนาะ ขุดแล้วบาดนี้ ตุ้มต่ำตุ้มต่ำแล้วบาดนี้เนาะ กำลังขึงอยู่พี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดแบบว่า เบิ่งในหูในตาจับใส่ตอกใส่เราได้ เพิ่นก็เชือกขึงหยังจะดีอยู่เนาะ โอ้ ขึงซ้ายขึงขวา วัดคือวัดระดับน้ำนี่เด้พี่น้องเอ้ย อันทางพ่อนี่เคยมีประสบการณ์ คือเฮ็ดเฮือนมานี่ บัดมาสืบเบิ่งเบื้องหลังรถ ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ย พันโทเลยบาดนี่ เราเฮ็ดเบิดบ่แม่นเท่าใดหลังแถวเฮือนแถวนี้ เราเว้ามุยเราสิซื้อเมื่อวานนี่ เราว่าเฮ็ดบ่เป็น เดี๋ยวแท้รถ ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ย ไปสืบเบิ่งเบื้องหลังเนาะ โธ่ เราบ่ช่างคอนตีนี่เบิดหลายรุ่นเลยเด้ <laughs> เนาะ อ่ะ วันนี้พี่น้องเอ้ย ก็นำหยอกหัวนำไปและจังม่วนซื่นแน่ ไม่จังไผก็ไปซื้อมาเมื่อเช้านี่เนาะลำเท่าไหร่นะเนาะ
บ่ได้ถามผัว
ไปซื้ออยู่ใช้นี่ไกลเติบบ่
ซื้อในบ้าน
เลยทางเฮือนแม่น้องเบิ้ลลงไปอีกบ่
แม่
อ๋อโธ่บ่แม่นใกล้เด้นี่ก็เนาะ
ก็ยืมรถเพิ่นนี่แหละเมื่อบัดนั้นเพิ่นเห็นรถไถเข้ามาแล้วก็ขอใส่นำเขาเจ้ามา
แบบใช้รถไถฝากแกมาแล้วก็เอาลงนี้เนาะ
โดย
ไทยอยู่ดอกฉันเนาะ
ลักไม้รถ
พี่น้องเอาอันมีอย่างเพิ่มเติมนี่บอกเด้อพอเด้อ
เจ้า
เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่แบบเป็นตะปุกตะปูหรือว่าเป็นอย่างนี้แจ้งบอกทางครอบครัวเพิ่น เนาะ เสานั่นตรงอันมองซ้ายพอดีเลยเนาะ <laughs> สิได้ขุดอันเลยเนาะ อันนี้คือหนึ่งมุม เบิ่งตามเน่งเสือกเลยบ่นี่เสาสิอยู่ในระดับนี่แหละว่าเพิ่นขึงมาเรียบร้อยเด้อ 1 2 3 4นี่แหละเนาะ มันใจได้ยีดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ผ่านงานมาหลายเลยทางประตูเนาะประตูพันโท <laughs> อัน คนละช่างคนละทีมงานกับบ่กับพี่น้องน้ำเนาะ
แม่น
เพราะว่า เป็นอย่างบ่เสียงจึงถามพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่เสียงบ่ได้ฮู้ได้ว่า ห้องน้ำนี่ เพราะว่าพี่น้องถามมาหลายนึงว่าเป็นทีมงานเดียวกันนะเพิ่นย้าน
บ่ คนละคนอ้าย
คนละคนเนาะ
โดยคนละคน
ใครดอกซะเนาะ เพราะว่าห้องน้ำนี่เพิ่นคือที่ผ่านมานี่ทางพี่น้อง FC เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นย้านเฮือนนี่ย้านตกค้างคือเก่า
โดย
และเพิ่นย้านประมาณ มือเฮ็ดมือบ่เฮ็ดแหละแค่ว่าทีมงานทีมการจังซี่นะเพิ่นย้าน
โดย
พี่น้องเพิ่นย้านเป็นจังซั่น
คนเฮ็ดห้องน้ำนี่คนละคน สร้างคนละคน
คนละคนเนาะ
โดย
เอาซะพี่น้องเอ้ยก็สิหายห่วงบัดนี้เนาะเพราะว่านี่ทางทีมงานพ่อเพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดมันเฮือนทางน้องหมูนี่ก็แม่นนี่แต่ก็มีหลายหลังอีกเนาะบ่เชิงถามเพิ่นเมื่อวานนี่ก็ สิหายห่วงอยู่แล้วบัดนี้เพราะว่านั่นพี่น้องเพิ่นก็ถามมานะบ่เชียงเอ้า ก็ลืมพอดีแล้วบัดนี้ไล่คำตอบเลยเนาะ
โดย
กินข้าวกินน้ำนะบ่ชุมเจ้าก็ตอนเช้านี่
ยังบ่ทันได้โตดกบ <laughs> ยังบ่ทันได้เฮ็ดกิน
โดย
สายกินสายก็มื้อนะ
ทางบ่เชียงก็มากินนี่ก็แวะสดกินเพอนะ
โดย
ใส่เลยข้างทางนะ <laughs> อันนี้นั่นต้มมันอันนี้เนาะ มันเข้าสมมติจะว่านะ
แม่นสินึ่งข้าวถ้ามื้อหนึ่งโพดจังเสิร์ฟ
แท้เนาะไม่จิกเด้นี่เนาะ
ไม่เชื่อก
ไม่เชือกบ่
โดย
ใส่สังกะสีห้องแบบนี้เลยนี่ก็เนาะ
โดย
มันจะคอนเนาะ
ไม้ไต้หมาดนี่
ไม่แบบว่าไม้ยังบ่อันนี้ปานใดเนาะ
โดย
มันก็ได้คอน บ่ดุกปานใด โอ้ ของช่างนุ่มบ่นี่
เออช่างมาเฮ็ดห้องน้ำแล้วเพิ่นให้ซื้อ
อ๋อบ่
<laughs> โดย
โอ้สิได้เป็นช่างได้บาดนี้ช่างนุ่มแล้วแหละบาดนี้
เพิ่นให้ซื้อช่างมาเฮ็ดห้องน้ำนะเพิ่นบ่มีตัวนี้
พอดีได้นี่ทางประตูก็ได้ใช้งานเลยนี่เนาะ
โดย
จวดได้นี่ต่อไปนี่ก็
คือได้ช่างบ่ครบเด้
<laughs>
ช่างครับบ่ครบ
เป็นช่างบ่ครบ
ฮะ บ่ครบบ่
เลยให้เจ้าของ
แต่ทอแล้วยังบ่ครบ ยังบ่ได้เครื่องเชื่อมเครื่องยังเครื่องวัด
<laughs> เออ เกี่ยวกับอันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เด้เนาะ
เพราะว่า เฮ็ดแต่เฮือนอยู่เด้แล้วมันช้าเครื่องบ่ทัน บ่เฮ็ดงานเฮ็ดแต่เฮือนอยู่
โดย
เฮือนแบบนั้นแบบนี้มัน เฮ็ดงานแล้วก็สิครบรอบต่อไป เฮ็ดงานเยอะอะเครื่องครบ
คันสิเว้าก็ขึ้นอยู่กับหน้างานเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ถ้าว่างานเฮามีนี่ มีต่อไปนี่เฮาอาจจะได้ซื้ออุปกรณ์เสริมมาเรื่อยๆเนาะเป็นสว่านเป็นเด็กเป็นหินเกียร์เนาะ เพราะว่าถ้ามีงานถ้า
อันนี้ เขาสิลงทุนซื้อมา เฮ็ดแต่ว่าเฮือนบุคคลเด้อ
มันบ่
30 ปียังเฮ็ดถึงหลังหนึ่งแล้วมันบ่คุ้มค่า
ก็บ่เต็มที่ปานใดเนาะ
บ่คุ้มค่าเลย
เอาซะครับ
งานประจำตัวเลยภายในมัน
สำหรับทางช่างเนาะก็สิปัญหาก็มีหลายคำตอบอยู่แบบซี่ก็
ซื้อมาครบเลย ยังขาดเขินอยู่ได้
เพราะว่าถ้าเฮ็ด
พอได้แต่สื่อสร้างเลยเครื่องยังบ่ครบ
เพราะว่าเฮาบ่แม่นช่างรับเหมาทั่วไปเด้เนาะ
นี่แหละ
อันที่ว่าก็แบบช่างเฮ็ดประจำวันเนาะ รับเหมากับรายเดือนแตกต่างกัน
เด้มาเฮ็ดเฮือนหลังนั้น บนแต่เพิ่นมีไผบ่มีไผงงอีก
ใช้ไฟบ่หลังนั้นก็ว่า
ใช้ไผแหละ เพื่อตัดเล็กตัดหลาเด้อันนี้ก็สิเอาอยู่หั่นแหละ
ใครอีหลอกบัดนี้เนาะยืม
เช่า เพิ่นนั่นแหละ
เหมือนทางน้องหมูเนาะบัดนี้มีไฟมีหยังถือว่าเอ้าหายห่วงอยู่
เช่าเพิ่นแล้วตัดเล็กตัดหลาโอ้ยเอาอีกแล้วว่ะ
<laughs>
ตัดกระเบื้องตัดหยังเลย
บัดนี้เนาะขุดแบบบัดนี้
มาแล้วควบคุมแล้วก็กู้เปีย
ใครอีหลอกมองผสมปูนก็มีหมองเก่ามันอยู่เนาะ
นี่นะ
เอาสระน้ำตัวนี้ออกไปแล้วก็ผสมอยู่นี่กัน เอามื้อนี้เนาะมื้อนี้เข่งไว้รอแห้งแม่นมื้ออื่นได้เนาะ
แม่นแหละปืนมือตั้งเลย
มื้ออื่นนี่ก็โยพี่น้องเอ้ย เยิบเยิบได้เสียงนี่บ่เว้าได้แถวนี้เนาะ งัวไก่การแตกโคบแล้วแถวนี้ <laughs> ต้องใช้พลังเสียงเด้ยกเช้า <laughs>
เกินไปใช้ชาโพดช่างกัน แล้วแต่ว่าในโพดสมบูรณ์เหตุตัวนี้ ว่าโอ้ยมืออื่นที่ทันบ่จมอยู่มืออื่นที่ทันบ่
ดินตัวนี้บ่
สมมุติเฮาเฮ็ดตัวนี้เด้
อ๋อ
แต่ว่าในพุ่นมันคือถูกต้อง
อันพอรบกวนมาวัดนี่ให้เฮาเบิ่งหน่อยเอาตลับเม็ดมานี่ มาเบิ่งเสาตีนเสานี่มัน สูงยาวเท่าใดนี่ <laughs> นี่แหละเนาะ อันนี้สิเป็นหูคานเนาะ ดึงจากเสาขึ้นมาไปได้ประมาณจักเมตร
90
90บ่
พอดีเอาหย่อนเลยนะ
นี่
อยู่คาน พอดีเม็ด
หน้าเม็ดพอดีเนาะ
พอดีเลยเอาอยู่นี่เลยเด้จับอยู่นี่เลยเด้
เม็ดหนึ่ง อ๋อเม็ด
เพราะว่าอยู่นี่ก็สูงแล้ว3เมตร
โดย
3 เมตรตรงเลยอยู่นี่ มันก็สูงอยู่แล้วมีแต่2 เมตรปลาย
โดยตัวนี้
สูงอยู่
เท่าไรพอ
3 เมตร
3 เมตรเนาะ
หลังคาเลยแหละ
หลังคานพอดีเด้อเนาะ
พอดี
หลังคานหูเทิงเนาะ3 เมตรพอดี
ทำสูงก็อยู่นี่แหละ
บัดนี้
ทำไรก็
ความสูงนี่สิประมาณนี้เนาะ ทางลงเลิกเติบหน่อยเด้อพอเด้อ
เพราะว่า
เอาวานทำได้เจ้าวะ นี่แหละเนาะ
สีพังแล้วหรอกเพราะว่า ไล่ใช้มันได้3ก้อน
โดยบ่อยากให้มันสูงนะ
นั่นนะ
เอาขุดลงลึกๆลดหาได้ระดับ
สิไล่ให้3ก้อน
ประมาณ 3 ก้อน
หรือว่า 4 ก้อนหรือทั้งคาน
3 ก้อน 1 2เอา3 ก้อนทั้งคานก็ได้เด้อพอเด้อ เนาะเอา3 ก้อนทั้งคานนะพอเด้อ
ถังลง50นี่
50เอา60จะเป็นยัง ใช้60 60ฮอดใช้
พอแล้วมันจะมันพี่แล้วกัน
อันนั้นแหละวันนี้ก็
อันนี้ 50สมมติเอาพังลงนี่เลย
บล็อก เอาจาก60ได้บ่พอ ลอง60เบิ่งอยู่ฮะ บ่70เนาะสายับขึ้นมาพี่แล้วเนาะ
บ่60นี่
อันนี้60วันนี้ขึ้นมาพี่เนาะ
มันที่
ประมา
เพอกับช่องก้อนเลย
ณรวมทั้งคานนี่ เท่าไรพอจักเซน
ได้เนาะ
50บ่
50ปลายถึง 5
50 ปลายเนาะ
มันจะถึง52พวก
เอา50ซะเนาะ
นั่นแหละ
อ่ะโอเคเนาะเอา50เด้อพอเด้อจะง่ายดีเนาะ
ว่าจะ
เอา50นั่นแหละ พอดี จังได้ง่าย ความสูงความยาวเนาะเอา50เซน ทั่วไปนี่สิมีอยู่เครื่องเฮ็ดที่ผ่านมานี่60 70 80แต่มันสูงเนาะ สูงหลายเบิดเปลืองขี้ดินถมแล้วบาดนี่
เครื่องดินไหน
ปัญหาตัวนี้แหละ
ธรรมดาเด้ จ้างเขาเข้าก็บ่ธรรมดาเลย
ยิ่ง ช่วงนี้ช่วงลงไห้ลงหน้าดินถมไปเลยเนาะมันสิหายากเด้
เอาเอ็ดตำบัดไว้แน่
เฮ็ดตำมันกับ
ก็ได้แล้ว
มันแล้วไวแล้วก็งบก็สิ ທຳມະດາເນາະ.
ເພາະວ່າມັນກໍເປັນດິນສູງຢູ່ແລ້ວ ມັນບໍ່ໄດ້ຫຼຸບ.
ໂດຍ.
ຄັນຫຼຸບມັນແມ່ນແລ້ວ ມັນກໍເປັນດິນສູງ ດິນສວຍ.
ແມ່ນເນາະ. ພໍດີແລ້ວນີ້ ຂຸດລົງຈັກ ເຫຼືອຈັກ 50 ແຫຼະ ໃຫ້ຮອດດິນເກົ່າເນາະພໍ່ເນາະ.
ຮອດແລ້ວ.
ໃຫ້ຮອດດິນເກົ່າ ເພາະວ່າດິນນີ້ເພິ່ນຖົມໃໝ່ເດ້.
ຊິລື່ນລົງໄປພຸ້ນຝັງນີ້.
ໂດຍ.
ຮອດແລ້ວດິນເກົ່າ.
ໃຫ້ຮອດດິນເກົ່າມັນຈຶ່ງແໜ້ນແນ່ເນາະ.
ເຮືອນຫຼັງນັ້ນກໍຮອດດິນເກົ່າຄືກັນ.
ອໍ ທາງນ້ອງໂມບໍ່?
ດິນເກົ່າ.
ເອົາ ນີ້ແຫຼະແປ້ນເນາະ ຈັບຍ່ອຍຊ່ອຍ ສັ່ງມາ 12 ແຜ່ນ. ໂອ້ ເນາະ ເຖິງເຊືອກ ໂອ້ ເບິດເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບນີ້ ຄືແບບນີ້.
ເອົາກັບໄປຜູກ ກັບໄປ
ດີແຕ່ວ່າອັນຊາຍບໍ່ກອງໃຫຍ່ເນາະ ຄັນກອງໃຫຍ່ນີ້ພໍແຮງ ຢູ່ທີ່ຂຸດອັນນີ້ນີ້ກໍປາໂທ້. <laughs> ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍມັກໄປເບິດແຫຼະ ແຕ່ລະຈຸດເນາະ. ຕົງນີ້ພໍດີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເສົາປຶກຂຶ້ນມານີ້ ຂຶ້ນມານີ້ ຫຼັງຄາກວມນີ້ພໍດີເລີຍ ງາມເລີຍ ໄຫຼລົງໄປພຸ້ນເລີຍ. ໄລຍະຫ່າງໄປນີ້ກໍຕາມທີ່ຄຸຍກັນເມື່ອວານນີ້ແຫຼະເນາະ ແມັດ 50 ເພື່ອໃຫ້ລາວມີທາງປູກຜັກປູກຫຍ້າລາວຕ່າງໆ ກໍວ່າກັນໄປເນາະ. ກຳລັງເລີ່ມຂຸດໝັກບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ໄປເນາະ ມີແຕ່ວ່າບໍ່ຊຽງກໍຊິລໍເບິ່ງລໍຮັບລໍຊົມຈົນແລ້ວພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ກໍພູດຄຸຍນຳກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ກ່ອນຈະເລີ່ມງານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປັນທາງທີມງານພໍ່ຕູ້ພັນໂທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປເນາະ ມີແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ບໍ່ຊຽງລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ດຽວມາຕໍ່ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ ເບິ່ງນຳກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ນຳກັນເຄິ່ງມື້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກະເຄິ່ງມື້ ບ່າຍໂມງພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງບໍ່ຊຽງກໍຊິຫວນຕາລົງໄປພຸ້ນແຫຼະເນາະ ບ້ານໂພນສິມ ໄປອັບເດດເຮືອນຊານຂອງທາງສາວຝົນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບໜ້າດຽວພູດຄຸຍແຈ້ງເພີ່ມເຕີມນຳກັນ. ຕຽມເຄື່ອງຂອງທີ່ຈະມັດຜູກເສົາໂທເສົາເອກນີ້ແຫຼະ ມື້ອື່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແນະນຳທາງນ້ອງຕ້າເພິ່ນວ່າມີຫຍັງແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພີ່ມເຕີມຈັ່ງໃດກໍຈັ່ງວ່າກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ເອົາ ຄລິບນີ້ບໍ່ຊຽງລາໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ.